はい、こんばんは、皆さん。อ่า
聞こえません。
อ่าวันนี้นะคะก็มาเลี้ยงเป็นงานอะไรนะคะ เป็นปาร์ตี้บายซีเนียร์ส่งรุ่นพี่ของเราส่งนะคะส่ง ซึ่งเป็นรุ่นที่มีเอ่อน้อยที่สุด เยอะมากนะคะ มีอยู่แปดคน ครบไหมวันนี้
ไม่ทราบค่ะ ครบครบค่ะครบค่ะ
ถามว่าที่มาครบไหม
ครบค่ะ
ครบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ที่น้องๆทุกคนก็เอ่อเขาเรียกว่าแสดงความมีน้ำใจนะคะ ในการที่มาเลี้ยงอำลารุ่นพี่ของเรานะคะ ก็คือมีอยู่น้อยคนแล้วน้องๆก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เลี้ยงส่งพี่ๆของเรานะคะ ก็เห็นถึงความรักความสามัคคีระหว่างรุ่นนะคะ ซึ่งก็เป็นเป็นรุ่นที่เอ่อรุ่นนี้นะคะ ปีสี่ก็เป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นรุ่นที่มีคุณภาพรุ่นหนึ่งนะคะของของภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าอาจจะโดนเคี่ยวมาเป็นหัวกะทิได้ไหม ได้ใช่ไหมเคี่ยวจนงวดแล้วนะคะ เหลืออยู่แค่แปดคนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรุ่นคุณภาพอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งอาจารย์ก็ก็ภูมิใจนะคะ ที่จะได้จบไปแล้ว จะได้จบการศึกษา หวังว่าคงจะไปกันหมดนะคะ แต่ถ้าใครคิดถึงอาจารย์อยากอยู่ก็โอเคนะ ก็ยินดี แต่ว่าคิดว่าจะจะส่งให้หมดแหละนะคะ แล้วก็เอ่อยังไงดีล่ะวันนี้ก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มา ถือว่าปาร์ตี้กันสบายๆนะคะ ริมหาดก็คือสังสรรค์ร่วมกันระหว่างพี่ๆน้องๆ แล้วก็อาจารย์นะคะ ก็ก็ยินดียินดีมากๆที่ที่ที่ได้รับเกียรติจากพวกเราเชิญมาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็ขอก็ขอในโอกาสนี้ก็ขอเปิดงานนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานกับกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็ขอให้งานราบรื่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ